Hight Farseer Eldard Ulthran เป็น High Farseer ที่แข็งแกร่งที่สุดและเก่าแก่ที่สุดของ Craftworld Ulthwé แห่งเอลดาริ ว่ากันว่าเขาเป็นเอลดาที่ทรงพลังด้านพลังจิตที่สุด นับตั้งแต่การล่มสลายของจักรวรรดิ และเขายังสามารถมองเห็นอนาคตได้อย่างแม่นยำมากกว่า Farseer คนอื่นๆ นานแสนนานมาแล้วในยุคสมัยที่เหล่ามนุษย์เรียกมันว่า Great Crusade ในตอนนั้นเอลดรัสอุลทรานได้ทำนายถึงอนาคตอันโหดร้ายของมวลมนุษย์จากสงครามกบฏอันเกิดขึ้นจาก War Master Horus เขาจึงเดินทางไปยังอิมพีเรียมเพื่อเตือนสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ทว่าเขากลับนำเรื่องนี้ไปบอกแก่ฟูกริมแทนที่จะเป็น Emperor of Mankind โดยพวกเขาได้พบกันบน Maiden World ที่มีชื่อว่าทาซัส ในตอนนั้นอุลทรานพยายามจะเตือนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากการต่อสู้ที่ War Master Horus ได้ต่อสู้กับยูจินเทมปาบนดาวดาวิด แต่แน่นอนว่าฟูกริมทำใจเชื่อไม่ลง และตอบกลับอุลทรานด้วยอารมณ์และสีหน้าที่ไม่พอใจ และฟูกริมยังพูดเสริมอีกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับฮอรัสนั้นเรียกได้ว่าสนิทสนมเป็นรองแค่เฟอรัสมานัสแห่งไอรอนแฮนด์เท่านั้น ทว่านี่ไม่ใช่ตัวตนของเขาอย่างแท้จริง คำพูดและกิริยาต่างๆที่ฟูกริมทำอยู่ต่อหน้าอุลทรานในตอนนี้ คืออารมณ์ของเขาที่ถูกกระตุ้นโดยดาบปีศาจ Blade of Raren ซึ่งมีพลังงานของสลาเนสิงสถิตอยู่ภายในนั้น และพลังงานนั้นปรารถนาดวงวิญญาณของเหล่าเอลดาเป็นล้นพ้น มันจึงกระตุ้นโทสะของฟูกริมให้โจมตีใส่ฟาเซียที่มาเตือน ขณะเดียวกันกองกำลังเรดลอร์ดและ Altar of Khaine ที่ติดตามมาด้วยก็ได้ถูกทำลายลงโดยเหล่า Phoenix Guard ของ Emperor Children นั่นจึงทำให้อุลทรานและกองกำลังต้องล่าถอยออกจากทาซัส ส่งผลให้ในเวลาต่อมาดวงดาวระดับเอโดริไมเดนเวิลด์ดวงนี้ก็ถูกทำลายโดยระเบิดไวรัสบอม และหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้อุลทรานเลือกที่จะไม่เชื่อใจมนุษย์อีกเลย แต่อย่างไรก็ตามอุลทรานก็ได้เข้ามาแทรกแซงมนุษย์อีกครั้ง โดยเขาปรากฏตัวต่อหน้า Cabal Agent จอห์น กรามาติคัส ในการพบกันครั้งนั้นอุลทรานได้บอกกับกรามาติคัสเรื่องเป้าหมายของคาบาล และตัวของเขาเองก็ไม่เชื่อว่าฮอรัสจะเป็นผู้ลบล้างเคออสออกไปจากจักรวาล แต่เขาเชื่อว่ามนุษย์คือเปลวไฟที่จะต่อต้านเคออส และหากมนุษย์ตายไปเหล่าเอโดริและจักรวาลก็จะล่มสลาย จากนั้นอุลทรานก็เสนอให้กรามาติคัสออกจากคาบาลและไปหยุดพวกทรยศต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ เมื่อเป็นดังนั้นกรามาติคัสจึงได้มอบฟูกุไรต์แร่พิเศษอันสามารถสังหารเหล่ามนุษย์อมตะได้ ซึ่งในทีแรกเขาจะนำมาสังหารวอลแคนเพื่อทำตามแผนของคาบาล แต่เพราะคำเตือนของอุลทรานเขาจึงยอมเปลี่ยนใจและมอบแร่พิเศษนี้แก่ฟาเซีย เพื่อนำไปฟื้นฟูจิตใจที่แตกสลายของวอลแคน แต่ดูเหมือนว่าฟาเซียอุลทรานจะมาช้าไป เพราะก่อนหน้านี้กรามาติคัสที่กำลังถูกคาบาลควบคุมอยู่ได้มอบฟูกุไรให้กับคอนราดเคิร์ตไปก่อนหน้านั้นแล้ว และในเวลาต่อมา Hight Farseer Eldard Ulthran ก็ได้ไปปรากฏตัวอยู่ภายในจิตใจของโวลแคนในรูปลักษณ์ของชายชรา ที่ซึ่งได้พูดถึงเรื่องประตูเว็บเวย์บนน็อกเทิร์นอันเป็นดาวบ้านเกิดของทั้งวอลแคนและซาลาแมนเดอร์ลีเจียน จากนั้นชายชราก็ได้ชี้นำให้วอลแคนกลับไปที่เทอราเพื่อทำตามโชคชะตาที่ได้กำหนดเอาไว้ สิ้นสุดคำพูดของชายชราไพรมาวอลแคนแห่งซาลาแมนเดอร์ลีเจียนก็คืนชีพจากนิทรา จากนั้น Hight Farseer Eldard Ulthran ก็ได้พบกับบาทูซ่านาเรก Space Marine ในสังกัดของ Word Bearer Legion และเสนอแผนร่วมมือกับตนเพื่อสังหาร Cabal Agent ซึ่งในการต่อสู้บนน็อกเทิร์นทั้งสองก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับพวก Cabal Agent และสามารถสังหารพวกมันได้เป็นจำนวนมาก หลังจากภารกิจเสร็จสิ้น Hight Farseer Eldard Ulthran ก็ได้มอบชิ้นส่วนของฟุกุไรให้กับนาเรกก่อนจะหายตัวไปและไม่ปรากฏตัวในระหว่างเหตุการณ์ Horus Heresy อีกเลย ต่อมาในระหว่างเหตุการณ์ War of the Beast Hight Farseer Eldard Ulthran ได้ทำพิธีเพื่อส่ง Shadow Seer Raviel Ray พร้อมด้วยเหล่า Harlequin ไปยังพระราชวังหลวงของ Imperium of Man เพื่อส่งคำเตือนถึงองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ ก่อให้เกิดการตะลุมบอนกันระหว่าง Harlequin กับหน่วยงานองครักษ์วังหลวงอย่าง Adeptus Custodes เนื่องจากการเข้าใจผิดกัน ก่อให้เกิดการต่อสู้ที่ทำให้ Harlequin และ Custodian Guard ตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ในท้ายที่สุด Shadow Seer Raviel Ray ก็ถูกทาง Inquisitor จับตัวได้ อุลทรานหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ยังมองเห็นภาพในอนาคตของ Orc Warboss ตนหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นภัยคุกคามของจักรวาล ซึ่งคือ Ghazghkull Makruk Tarka ที่กำลังจะทำการวาร์ปไปยังดาวระดับ Hive World ที่มีชื่อว่าอาร์มาเกดอน เขามองเห็นหายนะครั้งใหญ่หลังจากกาสกูลสามารถทะลวงผ่านอาร์มาเกดอนไปได้ อุลทรานจึงยุยงให้เหล่ามวลมนุษย์แห่งอาร์มาเกดอนต่อสู้กับพวกออร์คจนบังเกิดเป็น Second War for Armageddon และต้องเสียสละชีวิตของมนุษย์บนอาร์มาเกดอนไปจำนวนมาก โดยทำไปเพื่อช่วยชีวิตเหล่าเอริเพียงแค่ 10,000 ตนเท่านั้น สิ่งนี้อุลทรานเชื่อว่าเป็นการเสียสละที่คุ้มค่า เพราะในสายตาของเขาเหล่าเอราริที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์นั้นมีค่ามากกว่ามนุษย์จำนวนนับล้านล้านทั่วจักรวาล จากนั้นอุลทรานก็ได้มองเห็นอนาคตของคราฟเวลอียาเดนที่กำลังต่อสู้อยู่กับ Hive Fleet คาเคนเขาจึงเตือนเหล่าเอยาเดนถึงเรื่องนี้ นอกจากนั้นคำทำนายของอุลทรานยังมีส่วนช่วยในการปิดรอยแยกวาร์ปเหนือเอราริ Exodite World ที่มีชื่อว่าเฮเรนก่อนจะนำกองกำลังเอราริและเหล่า Phoenix Lord เข้าต่อสู้กับกองกำลังเคออสและสามารถปิดรอยแยกมิติวาร์ปได้สำเร็จ แต่ต้องยอมเสียสละเหล่านักรบเอราริไปเป็นจำนวนมาก จนทำให้การรบบนเฮเรนถูกจดจำในฐานะเฮเรนแชมาชซึ่งหมายถึงดวงดาวอันเต็มไปด้วยเลือดและน้ำตาในภาษาของชาวเอราริ ต่อมาบนเอลดันเทโฟกองกำลัง Black Legion นำโดยอิเซเคียล อาบาดอน และ Sorcerer เซราฟิสตอนวางแผนโจมตีประตูเว็บเวย์ที่จะนำทางไปสู่คราฟเวิลด์อุนเว แต่เป้าหมายไม่ใช่การทำลายทั้ง Craftworld แต่เป็นการกวาดล้าง Seer Council ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายเอลดรัชอุลทรานไม่มีทางยอมเป็นแน่ จนก่อให้เกิดการต่อสู้จนมีเอลดาริตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ในท้ายที่สุดของการต่อสู้ อุลทรานได้รวบรวมพลังเข้าต่อสู้กับอาบาดอน จนได้รับชัยชนะจากขุมพลังโบราณทำให้กองกำลัง Black Legion แตกพ่ายและ Abaddon the Despoiler ก็ถูก Staff of Ultramar ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของเหล่าทวยเทพผลักออกไปจากสนามรบ ทว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น Farseer Eldard Ulthran ตระหนักได้ถึงความล้มเหลวอันมากมายของเขา และเขาก็ตระหนักได้ถึงจุดจบของตัวเขาเอง ในช่วงปีสุดท้ายของสหัสวรรษที่ 41 Hight Farseer Eldard Ulthran ได้ทำพิธีกรรมโบราณในการปลุกชีพเยนนิฟ เทพแห่งความตายของเหล่าเอราริ แต่ในตอนนั้นเหล่า Death Watch Veteran Space Marine Chapter ก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อขัดขวางพิธีกรรมลึกลับในสมรภูมิโคฮิเรีย และต่อมาในเหตุการณ์ที่ Craftworld Beltan กลุ่มเยนาริภายใต้การนำของคนทรงเทพยิฟเรนก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาช่วยเหลือในสงคราม พร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการทำพิธีปลุกชีพเยนนีฟ และในท้ายที่สุดของการรบ Farseer ของอุนเร3คนยอมเสียสละชีวิตของตน และกลายเป็นคริสตัลเพื่อเปิดประตูเว็บเวย์ให้เหล่าเยนาริหลบหนีออกจากสนามรบ การกระทำบนโคฮิเรียของ Hight Farseer Eldard Ulthran ทำให้เขาถูก Seer Council แห่งอุนเรเนรเทศออกจากสภา แต่แม้จะถูกเนรเทศ Hight Farseer Ulthran ก็ยังคงนำทางเหล่าเยนาริต่อไป และในเวลาต่อมาเขาก็ได้ก่อตั้งกลุ่มของตนเองที่เรียกว่า The Exile อันเกิดจากเหล่าเอราริที่ถูกเนรเทศออกจาก Craftworld Ulthwé เป็นหนึ่งในสมาชิกของเยนาริ เพื่อคอยชี้นำเหล่าเยนาริในแผนการการปลุกชีพเยนนิฟอย่างสมบูรณ์ ต่อมาในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ Black Crusade ครั้งที่ 13 กำลังดำเนินอยู่นั่นเอง Hight Farseer Ulthran ก็ได้ส่ง Shadow Seer Sandary Veilwalker ไปเพื่อเตือนกองกำลัง Imperium of Man ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในมหาสงครามครั้งนี้ ต่อมา High Farseer ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งบนคาลิซัสในเคเดียซิสเต็มในฐานะสมาชิกของเยนาริ เพื่อช่วยเหลือเหล่าผู้รอดชีวิตจากการล่มสลายของดาวเคเดียในสงคราม Black Crusade ครั้งที่ 13 และนำทางไปยัง Ultima Segmentum เพื่อหลบหนีการตามล่าของกองกำลัง Chaos อันนำโดย Abaddon the Despoiler หลังจากการคืนชีพของ Primarch โรเบเต้กาลิมานแห่ง Ultramarine Chapter จากอาการโคม่า High Farseer Eldard Ulthran ก็ได้ชี้นำเยนาริเพื่อภารกิจการตามหา Clone Source ทั้งหมดมาโดยตลอด กระทั่ง The Great Rift ได้ตัดจักรวาลออกเป็นสองฝั่ง ในตอนนั้น Craftworld Ulthwé ได้ส่งเหล่านักรบมากมายออกไปทั่วจักรวาลเพื่อยับยั้งกระแสอันบ้าคลั่งของ Chaos รวมถึงการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับ Imperium of Man เพื่อต่อต้าน Chaos ทว่าในจุดนี้ทำให้กองกำลัง Chaos ได้วกกลับมาโจมตี Craftworld Ulthwé ที่กำลังอ่อนแอ และส่งเหล่า Demon of Tzeentch เข้าโจมตี Dome of Crystal Portents ซึ่งที่นั่นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออดีต Hight Farseer Eldard Ulthran พร้อมด้วยเหล่าผู้ติดตามและเยนาริกับฮาร์ลีควินได้เข้ามาช่วยเหลือ Craftworld Undvik จากการโจมตีของ Demon of Tzeentch แต่แม้ว่าผู้นำทัพจะเป็นถึง Kairos Fate Weaver Lord of Change ที่ทรงพลังที่สุดก็ตาม ก็ยังพ่ายแพ้ให้แก่อดีต Hight Farseer Eldard Ulthran และถูกขับไล่กลับ Warp ได้สำเร็จ ในปัจจุบันอดีต Hight Farseer Eldard Ulthran ก็ยังคงชี้นำเหล่าเยนาริสู่ตำแหน่งของ Clone Sword ชิ้นต่างๆ เพื่อปลุกพลังที่แท้จริงของเยนนีฟเพื่อช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของเขาจากการสูญพันธุ์ และ Hight Farseer Eldard Ulthran อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของการหยุดยั้งความอหังการของ Chaos ก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวของ Hight Farseer Eldard Ulthran ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame